วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยพอดีผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารฟีดการ์ดนะสืบเนื่องมาจากว่ามีพี่ๆหลายคน inbox มาหาผม บอกว่าเนี่ยตอนนี้นะเป็นลูกค้าอยู่ที่ค่ายอื่น และอยากจะมาค่ายสีเขียวของเราเขาก็เลยถามว่าเนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรไหมสำหรับพี่ๆเขาที่อยากจะย้ายมา ทีนี้ทำไงได้ด้วยความที่เราต้องการที่จะ support FC ของเรา ผมก็ได้ทำการโทรไปหาทาง BCP นะซึ่งเขาก็น่ารักมากๆเลยนะครับมาพบกับผมที่ปั๊มของผมนี่แหละที่คณาวุฒิเปโตรเลียมปั๊มสุดท้ายราคากรุงเทพนะก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับต้องบอกว่าวันนี้เพิ่งคุยเสร็จเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็น benefit ที่ดีมากๆเลยนะครับมันโดนใจพี่ๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ที่ดูคลิปของเคบางจากอยู่นะแล้วอยากจะย้ายค่ายนะครับผมจะบอกว่าสิทธิพิเศษอันเนี้ยเราเรียกว่าสิทธิพิเศษแบบขั้นบันไดนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าผมบอกอย่างนี้โท่งๆไม่ได้นะจะต้องเป็น KFC ของเคบางจากก่อน <laughs> ไม่ยากทักผมมานะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นคอมเมนต์พิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวผมทักกลับไปนะครับแต่สำหรับบางคนนี่ที่สามารถทักผมมาได้เนี่ยทักมาได้เลยนะครับโปรย้ายค่ายอันนี้เป็น keyword ของเรานะสามารถที่จะสอบถามผมมาได้นะและเดี๋ยวผมจะให้น้องๆที่เป็นทีมฟีดการ์ดของทาง BCP เนี่ยคือผมต้องบอกนะว่าน้องๆที่เนี่ยสุภาพน่ารักพูดจาดีแล้วก็อำนวยความสะดวกในการที่ไปเก็บเอกสารอะไรกับพี่ๆที่ออฟฟิศของพี่ๆได้เลยนะครับผมยังไงก็อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วมาคุยกันก่อนผมต้องบอกว่าไม่ทำให้พี่ผิดหวังจริงๆครับผม